หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ขยับเนื้อขยับตัวให้ดีนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวเลยให้รู้สึกสบาย แล้วก็ทำใจของเราให้เกลี้ยงเกลี้ยง โดยทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรทั้งสิ้นเลย ใจเกลี้ยงเกลี้ยงใจใสใส รวมไปหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างง่ายๆนะจ๊ะ แตะใจไปเบาๆสบายๆ แตะเบาๆสบายๆ ทำใจใสๆใจเย็นๆ ใครที่เข้าถึงความสว่างก็แตะไปที่กลางความสว่าง ใครเข้าถึงดวงธรรม ดวงแก้วใสๆ ก็ใช้แตะไปเบาๆกลางดวงใสๆ ใครที่เข้าถึงกายภายในก็แตะใจไปเบาๆ ที่กลางกาย ภายในนั้น ใครเข้าถึงองค์พระ ก็แตะไปนิ่งๆ ทำใจให้หยุดให้นิ่งนุ่มอย่างเบาๆ สบายๆ กลางองค์พระใสๆ ให้ใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ แต่เราก็นึกถึง บุญกุศล ที่เราได้กลั่นจิตกลั่นใจให้บริสุทธิ์ ตลอดระยะเวลา หนึ่งพรรษา ที่ผ่านมา โดยข้อวัดปฏิบัติอะไรต่างๆ ในเพศของบรรพชิต เป็นพระเป็นเณร ที่แท้จริง แม้ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าก็ตาม แต่ก็ตั้งใจประพฤติข้อวัดปฏิบัติ อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ถูกต้องตามพระธรรมวินัย รวมทั้งภารกิจ งานต่างๆที่ได้รับมอบหมายจากหมู่คณะ ซึ่งล้วนเป็นงานบุญงานกุศลทั้งสิ้น ให้เรานึกถึงบุญเหล่านั้นด้วยความปลื้มปิติใจ มีปิติสุข ให้หล่อเลี้ยงใจตลอด ถ้าจะให้ถูกหลักวิชาเนี่ย เราจะต้องมีความสุข ในทุกๆขณะ ที่เราได้รับบุญ หรือประพฤติข้อวัดปฏิบัติอะไรต่างๆ ต้องปลื้มในบุญที่เราได้รับนั้น ตลอดเวลา ไม่ต้องไปคอยว่าต้องทำสำเร็จก่อนแล้วถึงจะปลื้ม หรือข้อวัดปฏิบัติในการเป็นสมณะ เป็นบรรพชิตเป็นพระเป็นเณร ต้องปลื้มไปทุกวัน ไม่ต้องไปคอยให้เราเป็นพระอริยเจ้า อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชานะลูกนะ หนึ่งพรรษาที่ผ่านมาเนี่ย วันเวลาก็ผ่านไป แต่ทุกอนุวินาทีเรามากลั่นจิตกลั่นใจเนี่ยให้ใสบริสุทธิ์ ถูกวัตถุประสงค์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เราได้เดินตามรอยของพระอริยเจ้า บัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน บุญกุศลเกิดขึ้นกับเราอย่างมากมาย กลั่นเป็นดวงบุญใสๆ สว่างไสวอยู่กลางกายของเรา ซ้อนๆทับทวีเป็นดวงบุญ ดวงแล้วดวงเล่าที่ซ้อนกันอยู่ภายใน ซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ของเรา ในการสร้างบารมี ที่เราจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั้น บุญนี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว เพราะในโลกทุกคนให้ปลื้มอกปลื้มใจในวันเวลาที่ผ่านมา ในเพศของบรรพชิต เป็นพระเป็นเณร ว่าเราได้ทำสิ่งเหล่านี้อย่างแท้จริง บุญเกิดขึ้นกับเรา แล้วก็ถึงแก่โยมพ่อโยมแม่ หมู่ญาติ สนิทมิตรสหายญาติโยมทั้งหลาย ที่ท่านส่งเสริมสนับสนุนเรา เป็นกำลังการตรัสรู้ธรรมของเรา ต่างก็พลอยได้บุญนี้จากเราไปด้วย รวมถึงทั้ง เทวดาทั้งหลายหรือผู้ที่มีกายละเอียด ก็ได้มีส่วนแห่งบุญที่ได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการ ในการที่เราประพฤติดีปฏิบัติชอบตลอดหนึ่งพรรษาที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นลูกให้นึกปลื้มอกปลื้มใจให้ดีนะจ๊ะ ใจจะได้ใสๆแล้วการเข้าถึงพระภายในจะง่าย เข้าถึงพระธรรมกายก็จะง่าย ถ้าใจเราปลื้ม ปลื้มในวินาทีนี้ก็เข้าถึงในวินาทีนี้ นี่เป็นเรื่องสำคัญนะลูกนะ ปลื้มเพราะความดีของเรา ที่เราได้ตั้งใจทำอย่างเต็มที่เต็มกำลัง พระก็จะเกิดขึ้นภายในกลางกายของเราอย่างง่ายๆเราก็จะได้ชื่อว่าบวชสองชั้น ผู้ที่เข้าถึงพระอยู่แล้วก็จะได้บวช เป็นพระแล้วพระเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จะได้สั่งสมพระในพระไปเรื่อยๆมีปริมาณเพิ่มขึ้น แต่ละองค์ท่านก็จะ เอาอานุภาพที่ท่านมีอยู่นั้น มอบให้กับเราที่ ใจเราหยุดเรานิ่งเพราะความบริสุทธิ์ของเรา ให้เราแล้วให้เราเล่า ให้เราบริสุทธิ์แล้วบริสุทธิ์เล่า ให้เรามีอานุภาพแล้วมีอานุภาพเล่า ก็จะเป็นพระในพระที่ผุดผ่านกันไปในกลางกายของเราอย่างมากมาย ตั้งแต่ทีละองค์สององค์กระทั่งเป็นสิบเป็นหลักร้อยหลักพัน แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ มารวมอยู่ในกลางกายของเราอย่างง่ายๆ เพราะนั้นลูกให้ภูมิใจเถิด ที่เราเกิดมาในชาตินี้เราได้สร้างบุญสร้างบารมีกันอย่าง เต็มที่เต็มกำลังโดยเฉพาะในพรรษานี้ ที่จะเพิ่งผ่านมาเนี่ยวันนี้เป็นวันสุดท้าย ที่เราได้มาภาวนาซึ่งกันและกัน ที่เราจะทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้ซึ่งกันและกัน จะประคับประคองกันให้ไปถึงฝั่ง แห่งความบริสุทธิ์ ให้ใจเราใสๆกินเกลี้ยงอย่างนี้นะลูกนะ ใจใสๆใจสบายๆหนึ่งพรรษานี้นะให้เราใสๆใจสบาย ลูกนึกถึงบุญนี้ให้ดี ให้ใจนิ่งๆนุ่มๆบุญนี้รวมทั้งมหาทานบารมี ที่เราได้ทำมาเดี๋ยวนี้ เมื่อสักครู่นี้เนี่ย ก็จะเพิ่มพูนทับทวีไปเรื่อยๆ ให้นึกถึงบุญนี้แล้วก็อธิษฐานจิต ตามใจชอบเลยนะลุงนะ ต่างคนต่างนั่งอธิษฐานกันไปเงียบๆ ใจนิ่ง ดิ่งเข้าไปสู่ภายใน เวลาอธิษฐานมันจะนิ่งดิ่งเข้าไปข้างใน เสียงละเอียดจากใจที่อธิษฐานจะก้องเข้าไปข้างใน เป็นผังสำเร็จ ติดอยู่ในกลางกาย ทั้งที่เราได้อธิษฐานผ่านมาและที่กำลังทำอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ย มันจะติดไปในอนาคต ใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต ขออานุภาพแห่งบุญทั้งหลาย ที่เราได้สั่งสมมาตลอดในพรรษานี้ ให้ลูกจงเป็นผู้มีบุญมีบารมีเยอะๆ ให้เจริญในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ปลอดจากสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและการประพฤติพรหมจรรย์ ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย มีรู้มีญาณแม่นยำถูกต้องรองรอยตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการเทอญ
สาธุ